สวัสดีครับ วันนี้พบกับหนึ่งสิทธิโชคนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับ พระสังฆจายนะครับ ของหลวงพ่อคูณนะครับ เอ่อทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งหมดนี้ เป็นที่ผมสะสมนะครับ แต่ยังไม่หมดนะครับ ยังอยู่ห้องพระอีกนะครับ อันนี้เอามาตั้งไว้ข้างล่างนะครับ เอามาให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมกันนะครับ ว่าวันนี้ผมมีพระสังฆจายแบบไหนบ้างนะครับ มาเลยครับ รุ่นที่หายากนะครับ นี่เลยครับ รุ่นที่หายากที่สุดนะครับ เป็นปีสองห้าสามแปดนะครับ หลวงพ่อคูณกับหลวงพ่อหลิวปลุกเสกพร้อมกันนะครับ อันนี้นะครับเอ่อของเขานะครับ จะอยู่ตรงนี้นะครับ ชื่อนะครับ ชื่อรุ่นว่าขุมทรัพย์นะครับ ก็จะมีเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ มีตะกรุดนะครับ แล้วก็มีพลอยสองข้างนะครับ เอ่อองค์ของขุมทรัพย์เนี่ยครับ พุงเขาอะครับจะใหญ่นะครับ พุงเขาจะใหญ่ สังเกตได้ง่ายนะครับ รุ่นหนึ่งนะครับ ก็คือจะสร้างสองพิมพ์นะครับ คือองค์ขุมทรัพย์กับองค์เจ้าทรัพย์นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ องค์ของขุมทรัพย์นะครับ พุงเขาจะใหญ่นะครับ พุงเขาจะใหญ่นะครับ ส่วนอีกองค์หนึ่งของเจ้าทรัพย์นะครับ เจ้าทรัพย์พุงเขาจะเล็กนะครับ พุงเขาจะเล็ก ใต้ฐานเหมือนกันนะครับ ใต้ฐานเหมือนกัน พระรุ่นนี้นะครับ มีอยู่สองขนาด คือขนาดห้านิ้วกับขนาดเก้านิ้วนะครับ อันนี้ที่ผมเอามาให้ชมวันนี้คือเป็นขนาดห้านิ้วนะครับ ถ้าพูดถึงมูลค่านะครับ มูลค่าถ้าเป็นหลวงพ่อคูณยังไม่แพงนะครับ ยังอยู่หลักพันกลางๆ แต่ถ้าเป็นหลวงพ่อหลิวนะครับ องค์เป็นหมื่นนะครับ ซึ่งปลุกเสกพร้อมกันนะครับ ต่อมาองค์ที่หายากที่สุดก็คือเป็นองค์นี้เหมือนกันครับ องค์นี้นะครับ ชื่อรุ่นว่ารวยรวยรวย ปีสองห้าสามแปดนะครับ ฐานฐานจะเป็นดอกบัว จีวรจีบ ถือถุงเงินและถุงทองนะครับ หน้าอิ่มมากนะครับ จีวรก็จะเป็นเม็ดนะครับ เม็ดพระศพนะครับ ก็จะเป็นเม็ด เป็นเม็ด เป็นเม็ดสวยนะครับ ดูรายละเอียดครับ สวยมากนะครับ ใต้ฐาน ใต้ฐานจะกลวงนะครับ นะครับ ชื่อรุ่นว่ารวยรวยรวยนะครับ ค่อนข้างหายาก รวยรวยรวยจะมีสองพิมพ์นะครับ คือหนึ่งฐานบัว อีกสองคือฐานเหลี่ยม ฐานเหลี่ยมนะครับ ส่วนใหญ่ตรงนี้จะมีคำว่าจานนะนะครับ แต่นี้ผมมีแค่ฐานดอกบัวนะครับ ต่อมาครับ รุ่นนี้ครับ รุ่นนี้คือรุ่นเหมือนว่าครบฉลองครบรอบหลวงพ่อคูณเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเขียนนะครับ วัดบ้านไร่หลวงพ่อคูณ อันนี้เห็นไหมครับ สีน้ำเงิน สีน้ำเงินนี่ก็จะเป็นจานหลวงพ่อคูณนะครับ จานเดิมๆเลยนะครับ อันนี้ครับเขาเรียกว่าสังฆจายทรงเครื่อง พระสังฆจายทรงเครื่องก็คือ พระสังฆจายมีจีวรนะครับ ถือถุงทอง เอ้ย ถือก้อนทองและก้อนเงินนะครับ แบบนี้น่าเก็บนะครับ ส่วนตัวผมเองนะครับ หนึ่งสีโชคก็สะสมเพียงเล็กๆน้อยๆนะครับ รุ่นที่ชอบ รุ่นที่รัก และรุ่นที่ศรัทธา และอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่อยากจะแนะนำอยากจะให้เช่านะครับ รุ่นนี้เลย รุ่นนี้ชื่อว่ารุ่นพรปีใหม่ คนที่ค้าขายคนที่เปิดธุรกิจเปิดกิจการควรบูชารุ่นนี้ครับเพราะอะไร นี่เลยครับข้างหลังนะครับ วัดบ้านไร่อำเภอด่านขุนทดนะครับรุ่นพรปีใหม่นะครับ ให้ขายดีมีกำไรอย่าได้ขาดทุน ซึ่งรุ่นนี้นะครับ ผมขาย ขายปล่อยไปครับจะห่วงมากจะไม่ค่อยได้ปล่อยจะเก็บไว้นะครับเพราะแบบนี้มันหายากนะครับ อย่าให้ขาดทุนขายได้มีกำไรนะครับองค์นี้ถ้าท่านใดชอบนะครับ อ่า วันนี้ผมก็ขอพูดคร่าวๆเกี่ยวกับพระสังกัจจายน์ของหลวงพ่อคูณนะครับแต่ละรุ่นแต่ละพิมพ์เพียงไว้เท่านี้นะครับแล้วไว้เจอกันต่อคลิปหน้านะครับวันนี้ขอสวัสดีครับ